รอดจ๋าหาแม่ลูกชู ชูจ๋าอีหล่ะ รอดเอ้ยหล่ะคิดฮอดแม่บ่ลูกคิดฮอดแม่บ่คิดฮอดแม่บ่เอ้ย ฮ้อนติกลางปีกชู ชูจ๋า ชูจ๋าใส่ลูกอยู่ใส่ล่ะลูกอยู่ใส่ใส่ลูกอยู่ใส่ คุณ มาแม่มาหาแม่มาเร็ว เร็วมาหาแม่เร็ว อย่างลูก เออ มึงหน้าดำปี้ปี้ หน้าดำปี้ปี้มึงนี่ หน้าดำปี้ปี้ อาชูจ๋า มันชู มันชูเอ้ย ลาหิวข้าวยังลูกหิวข้าวยัง อย่าพาลูกไปอย่าพาลูกไปข้างหน้ามาทางนี้ มาทางนี้เร็ว ชู ชูมาหาแม่ออกมา เร็วเร็วเร็ว มาลูกมา จะช่างจะช่างจะช่าง รอดจ๋า รอดอีหลาคิดฮอดแม่บ่ลูก คิดฮอดแม่บ่ แม่บ่อยู่เบิดมือคิดฮอดแม่บ่หึ หึ มา มาไปพี่มาแม่เอาเงี้ยให้เร็ว มาลูกมา มาเร็วเร็วเร็วมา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  ไปเล่นลูกเล่นไป ดอกคูณครับ อะดอกคูณครับผม ดอกคูณหาแม่กันเลยมาหาแม่กันลูกมาเอาเร็ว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 ดอกคูณครับ ดอกคูณครับ ไปใส่ไปใส่ มานี่ ตาข้างเดียวเนี่ยเห็นบ่นั่น ดอกคูณมานี่แล้วไปกินน้ำสกปรกบ่ทันได้ล้างบ่น่ะมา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 เร็ว ไปละ ไปสันเฮาบุญหลอด มาบุญหลอดมา บุญหลอดมาลูกมา อันชูมาเร็วเร็วเร็ว เออแล่นออกก่อนเลย เอาพี่เอาพี่ลูกมา เอาพี่มาเอาเข้าไปกินเงียเร็ว อันนี้มาลูกมา เอากินเนี่ย โอ้ยเอาลูกอ่ะ อย่าเฮ็ด ไก่น้อยอย่าเฮ็ดกัน มากินเงียมาลูกมา เร็ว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  แม่เอาให้อีกโอ้ย เอา มันขนคือสีเกเดยังสละ คนก็จีหายเด้อ อะดอกคูณครับ ไม่หยัดกันดอก ไอ้กินน้ำกันดอกคูณกินน้ำ ดอกคูณ กินเถอะลูก เอว เดี๋ยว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  อ่ะเดี๋ยวเลย เดี๋ยวเลย ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับผม เดี๋ยวมึงมันเองเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ ขี้ดื้อ รอดมานี่ลูกรอด รอดมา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 ลูกมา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  มาลูกมาเร็วเร็วเร็วมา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  โอ้ยหลับไปใส่มาบ่ะ ไปไหนมา ไปใส่มา ดึงออกสักคนนี่สิเกเดอยู่นี่มานี่มานี่แม่ดึงให้เนี่ย ไปใส่อีกละ คุณ ได้ ดอกคูณมาเนี่ยลูกดอกคูณครับดอกคูณหาแม่กันเร็ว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 